วันนี้เรานำนิทรรศการนะคะ เกี่ยวกับศาสตร์พระราชาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเมืองอุบลมาจัดบูธร่วมงานนะคะ มีโครงงานโดนัทเห็ดแล้วก็ผลงานนักเรียนที่นำเสนอก็คือ วุ้นแล้วก็ ลูกชุบนะคะ แล้วก็นำสหกรณ์นักเรียนแบบครบวงจรมานำเสนอในบูธด้วยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานนี้รู้สึกว่าดีใจเป็นอย่างมากนะคะ ภาคภูมิใจที่มาเห็นแต่ละบูธนะคะ แต่ละบูธนี่ที่ ดำเนินรอยตามพ่อหลวงของเรานะคะ ซึ่งท่านสอนไว้ดีมาก แล้วก็ปฏิบัติได้ผลจริงๆนะคะ ทุกส่วนที่นำมาล้วนแต่ ดำเนินรอยตามพระเยื่องพระยุคลบาทของพระองค์ ซึ่งทุกคนประสบผลสำเร็จนะคะ ซึ่งที่โรงเรียนของเราก็พยายามเน้นแล้วก็สอนนักเรียนของเราให้ดำเนิน ชีวิตใน แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โดย มีกิจกรรมที่ปฏิบัติทุกวันก็คือให้นักเรียนรู้จักประหยัดอดออม มีระเบียบวินัย
วันนี้หนูเอาผลิตภัณฑ์ โดนัทเห็ด มาร่วมงาน ศาสตร์พระราชาได้แนวคิด เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโดนัทเห็ดนี้ จะ นำ ให้ ได้รู้จักความอดทน สามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
การบริหารจัดการโรงเรียนเมืองอุบลในรูปของแบบ กิจกรรมสหกรณ์นักเรียน การบริหารก็คือมุ่งไปสู่การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ซึ่งโรงเรียนเราก็จะมีฝ่ายหลักๆ ก็คือฝ่ายของนักเรียน ฝ่ายของท่านผู้ปกครอง ฝ่ายของ คุณครูนะครับ ก็คือในการบริหารจัดการก็คือเราจะต้องเฝ้าระดมเฝ้าระวังในเรื่องของความมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบ การมีวินัย ซึ่งจะส่งผลให้เกิดกับนักเรียนในชั้นเรียนต่อไปนะครับ ทีนี้ผลในการที่จะเกิดกับนักเรียนนั้น ในเรื่องของกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนเรามุ่งไปสู่กิจกรรมอยู่สี่ด้านด้วยกันก็คือ กิจกรรมร้านค้า กิจกรรมการออม การผลิตและระบบบัญชี ซึ่งในเรื่องของกิจกรรมทั้งสี่กิจกรรมนี้เมื่อเราบูรณาการร่วมกันแล้ว มันจะส่งผลไปกับนักเรียนเป็นที่ตั้ง เราจะมุ่งไปสู่ในห้องเรียนและชั้นเรียนเพื่อที่จะให้นักเรียนทุกคนเป็น เป็นคนดีเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี รู้จักการออม รู้จักการอยู่ร่วมกันของสังคมครับ